ส่งเสริมเรื่องของการศึกษาแล้วเรื่องของการส่งเสริมการประกอบอาชีพก็สำคัญเหมือนกันน้องๆจะได้มีแนวทางในการประกอบอาชีพไปในอนาคต อย่างเหมือนที่รัตภูมิค่ะ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเข้ารวมกันเพาะพันธุ์กล้าไม้ส่งขายส่งเสริมอาชีพแล้วก็สร้างรายได้เสริมระหว่างเรียน ภายใต้กิจกรรมต้นกล้าพารวยค่ะ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายหมู่ที่ 8 ที่ตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาอย่างที่เห็นเนี่ยเขากำลังช่วยกันนำต้นกล้าไม้เศรษฐกิจแล้วก็ไม้ผลจำนวน 500 ต้นค่ะใส่ลงไปในกลองนะคะเพื่อจะส่งมอบให้กับบริษัท CPO จำกัดมหาชน ซึ่งได้มีการรับซื้อภายใต้โครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED ในกิจกรรมต้นกล้าพารวย จัดขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำของประเทศไทย เพื่อพัฒนาบุคลากรและนักเรียนด้านทักษะอาชีพ โดยโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายก็เป็นหนึ่งในโรงเรียน ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี 2563 ก็มีความโดดเด่นเรื่องของการส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้านเกษตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยอย่างที่เห็นคือลงมือทำด้วยตนเอง นอกจากนี้ก็ยังได้เรียนรู้ทักษะอาชีพแล้วก็ยังได้มีรายได้เสริมระหว่างเรียนด้วยค่ะ
กระบวนในการทำนะคะคุณครูก็ ให้ค้นคว้าค่ะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับการผสมดินค่ะ แล้วก็การนำมาปลูกค่ะ แล้วก็อาจจะมีแนะนำว่า มีต้นไม้อะไรบ้างค่ะ ที่เรานำมาปลูก บอกวิธีการดูแลรักษาค่ะ สร้างรายได้ให้กับหนูด้วยค่ะ ทางโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายนะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัท CPO ค่ะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือโรงเรียนอื่นที่สนใจนะคะ เราก็ยินดีที่จะนำเสนอให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นางสาวออนอุมาจันทรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายก็เปิดเผยค่ะว่า โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนทางด้านการเกษตร ซึ่งสอดรับกับนโยบายและก็จุดเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ก็คือนโยบาย1โรงเรียน1ทักษะอาชีพ อีกทางยังสอดรับกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการด้านทักษะอาชีพด้วย เมื่อมีกิจกรรมต้นกล้าพารวยของบริษัท CPO จำกัดมหาชนเข้ามาก็ให้การสนับสนุน ทางโรงเรียนก็เลยได้บูรณาการกิจกรรมต้นกล้าพารวยเข้ากับรายวิชาเกษตร ตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยจะมีอาจารย์ประจำรายวิชาเป็นผู้สอนแล้วก็ควบคุมการทำกิจกรรมของนักเรียนค่ะ
เดิมๆทีโรงเรียนก็จะมี The Best ค่ะ เป็น Best Practice ของโรงเรียนนะคะ ก็เป็นโครงการคิดได้ไม่อดนะคะ ซึ่งเป็นภาษาใต้นะคะ เป็นโครงการที่เราได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อการเป็นการพัฒนาให้มันต่อเนื่องยั่งยืนนะคะ ก็ต่อยอดโดยการคิดโครงการเพื่อนำเสนอในโครงการต้นกล้าพารวยค่ะ การดำเนินการทั้งหมดก็จะเป็นในรูปแบบของลักษณะ Active Learning นะคะ เป็นกระบวนการที่เอามาบูรณาการนะคะ เข้ากับในวิชาเกษตร โดยการ บูรณาการจัดการเรียนการสอนนะคะสร้างหลักสูตรขึ้นมา
ก็นักเรียนได้รับการเรียนรู้นะครับได้รับการเรียนรู้จากการ เพาะต้นไม้แล้วก็นักเรียนเห็นช่องทางว่าถ้าเราไปทำที่บ้านก็ได้นะเพราะว่ามีหน่วยงานที่ต้องการรับซื้อ มีค่าตอบแทนให้กับนักเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนมีรายได้ ในการผสมดินใส่ถุงผมคิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ คือถ้า บริษัท CPO เขาจะ support แล้วก็ มารับ ต้นไม้ไปตลอดเราก็สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องนะครับทำได้ต่อเนื่องไปตลอด
มาถึงนี่
จำกัดมหาชนค่ะก็จะรับซื้อตอนกลางของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกข่ายเนี่ยอย่างน้อยปีละ 1,110 ตอนค่ะหรือว่าตามการพิจารณาจากความต้องการในแต่ละครั้งนะคะโดยต้นกล้าที่รับซื้อจากโรงเรียนแล้วก็จากเกษตรกรก็จะนำไปปลูกในพื้นที่ของบริษัทที่ร่วมโครงการแล้วก็แจกจ่ายให้กับพนักงานรวมถึงแจกจ่ายไปยังชุมชนพร้อมกับติดตามความคืบหน้าเพื่อจะให้ตอบสนองโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกต่อไปนั่นเองค่ะ
โครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED นะคะ เป็นโครงการที่ทางหน่วยงานเอกชนนะคะ บริษัทเอกชนชั้นนำของประเทศไทยนะคะ ร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการเพื่อบูรณาการระบบการศึกษาไทยนะคะ เพื่อที่จะพัฒนานักเรียน คุณครูแล้วก็โรงเรียน โดยการมุ่งเน้นทักษะด้านอื่น ๆ ของนักเรียนนอกจากการศึกษาในปัจจุบันนะคะ บริษัท CPO จำกัดมหาชนของเรานะคะ ได้ เข้าสู่โครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และก็คืนพื้นที่สีเขียวให้กับโลกนะคะ ก็จะนำต้นกล้าเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเกิดจากทางโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็หาซื้อจากเกษตรกรต่างๆด้วย ก็จะนำไปปลูกนะคะ ในพื้นที่ปฏิบัติงานเอง แล้วก็แจกจ่ายให้กับพนักงานนะคะนำไปปลูกในพื้นที่ส่วนตัวของพนักงานเอง ถ้าเหลือนอกเหนือจากจำนวนของพนักงานแล้วนะคะ ก็จะนำแจกจ่ายไปยังชุมชนใกล้เคียงนะคะ เพื่อให้ได้ทำการปลูกแล้วก็คืนพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศของเรานะคะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าทางบริษัท
ค่ะ
CPO จำกัดมหาชนเนี่ยเขาจะรับซื้อตอนกลางของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกข่ายเนี่ยอย่างน้อยปีละ 1,110 ตอนเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดมีมากกว่านั้นเขาอาจจะรับซื้อมากกว่านั้นก็ได้ตามการพิจารณาจากความต้องการของแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็มีการไปติดตามความคืบหน้าด้วยว่าปลูกแล้วเป็นพันธุ์พืชมั่งแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่เพื่อจะร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศของเราค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ นั่น